เสียงฝนกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตาในเย็นวันศุกร์ หมอจูลดกระจกลงเล็กน้อย เพื่อดูบ้านหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในซอยเล็กๆริมชานเมือง ตัวบ้านเป็นเรือนไทยไม้สองชั้นสีน้ำตาลเข้ม ที่ดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานาน สนามหน้าบ้านเต็มไปด้วยหญ้าขึ้นสูง และประตูรั้วเหล็กขึ้นสนิมจนเห็นเป็นคราบแดง ตัดกับฝาผนังไม้เก่าๆอย่างชัดเจน นี่เหรอบ้านที่เธอบอกว่าได้ยินเสียงแปลกๆจูนหันไปถามหญิงสาวที่นั่งข้างๆอย่างไม่ค่อยแน่ใจ แพรวพยักหน้าเบาๆ ใบหน้าเรียบเฉยไร้อารมณ์ ริมฝีปากซีดเล็กน้อย เธอตอบกลับอย่างมั่นคง ใช่ค่ะ หนูอยู่ที่นี่มาได้สามสัปดาห์แล้ว แต่ทุกคืนมีบางอย่างปลุกหนูตลอดเวลา เสียงฝีเท้า เสียงคนเคาะผนัง และบางครั้งก็เสียงร้องคล้ายคนเจ็บปวด หมอจูนมองบ้านอีกครั้งอย่างลังเล เธอไม่ใช่คนกลัวผี ไม่เคยเชื่อในเรื่องวิญญาณหรือสิ่งลี้ลับ แต่มีบางอย่างในสายตาของแพรวที่ทำให้เธอรู้สึกผิดปกติ ไม่ใช่ความหวาดกลัว แต่มันเหมือน